คุณผู้ชมคะข่าวดีมาแล้วข่าวดีมาแล้วนะคะสำหรับคนรักหนังสือหนอนหนังสือที่รักการอ่านนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเรามีงานดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ Matichon Bookmark นะคะคั่นไว้ในใจเธอนี่เลยค่ะงานนี้นะคะคุณเอื้อยคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาสำหรับใครที่รักการอ่านเชิญชวนเลยค่ะเพราะว่าสำนักพิมพ์นะคะมติชนของเราเนี่ยได้มีการยกกำลังรวมพลชวนเพื่อนสำนักพิมพ์ชั้นนำขนทัพหนังสือแล้วก็กิจกรรมดีๆมาร่วมให้กับนักอ่านหลายๆคนในงานนี้นะคะซึ่งเป็นเทศกาลหนังสือสุดสนุกที่จะทำให้คุณเนี่ยรักหนังสือมากขึ้นกว่าเดิมที่จะจัดขึ้นนะคะย้ำอีกครั้งตั้งแต่วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกาไปถึงวันที่ 11 พฤศจิกาณ มติชนอะคาเดมี่ประชานิเวศ 1 นะคะอีกครั้ง 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มใครที่สนใจล็อกคิวตัวเองไว้เลย
ค่ะ
10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มเตรียมนะคะกระเป๋าผ้ามาเลยหรือว่าตะกร้าจากที่บ้านเลยมาเลือกช็อปหนังสือนะคะสำหรับใครที่เข้างานนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าไม่มีนะคะฟรีเลยค่ะพอเข้างานนี้รับทันทีที่คั่นหนังสือคั่นไว้ในใจเธอตามชื่องานเลย Matichon Bookmark 2021 คั่นไว้ในใจเธอทุกใบเสร็จค่ะจากทุกสำนักพิมพ์รับโชค2ชั้น2ชั้นยังไงบ้างชั้นแรกนะคะชั้นที่1เนี่ยซื้อครบ300 บาทรับทันทีที่คั่นหนังสือจาก7ศิลปินนะคะมติชน Special Bookmark โชคชั้นที่2เนี่ยซื้อครบทุก500 บาท ลุ้นนะคะสอยดาวรับโชครับของพรีเมียมหายากนะคะจากตลาดวงการหนังสือนั่นเองเท่านั้นยังไม่พอฟังมาขนาดนี้แล้วนะคะยังมีหนังสือราคาพิเศษที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวหนังสือราคาพิเศษลดสูงสุด 90% ถ้าสมมุติว่า100 บาทนะคะเหลือ10 บาท200 บาทเหลือเพียงแค่20 บาทเท่านั้นก็ลดหลั่นกันไปคุณผู้ชมต้องมาเลือกเองเพราะลดสูงสุด 90% หนังสือทั่วไปลดราคา 30% หนังสือใหม่ลดราคา 20% ที่สำคัญยังมีกิจกรรมแล้วก็เวิร์กช็อปดีๆในงานนี้อีกด้วยพร้อมทั้งมี food truck นะคะรสเด็ดเจ้าดังที่คัดสรรมาเสิร์ฟด้วยได้ของแจกได้ของช็อปได้ร่วมกิจกรรมได้อิ่มหนำสำราญโอ้ยงานนี้งานเดียวในเทศกาลหนังสือไปด้วยกันโปรดเตรียมถุงผ้ามาใส่หนังสือนะบอกคุณผู้ชมที่ตั้งใจว่าจะมางานนี้พกเจลล้างมือแล้วก็หน้ากากอนามัยให้พร้อมด้วยอย่าพลาดนะคะ
ค่ะ
Matichon Bookmark 2021 คั่นไว้ในใจเธอวันนี้ถึงวันที่
ค่ะ
11นะ
วันนี้ก็เริ่มแล้วนะแค่ชื่องานก็น่าไปแล้วนะคะคั่นไว้ในใจเธอฝากกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ